หนึ่งสองสาม
อ้าวหาย
โอ้ย คิดแง่หัวหน้า มันแม่นถือสาแล้วจังโอ้
มันก็ยังปกปกไปเลย
ย่านย่าน ย่าน
มันก็ยังปกปกเลย โอ้บอกว่าเศร้าแต่โดดๆถูกปะ ไปครับบัดนี้หลังจากกินข้าวกินปลาแล้ว กินข้าวกินปลาแล้วได้เวลาลับสมอง ไปครับไปรับสมองจะเข้า ระหว่าง รอเวลาบ่ายโมง ไปครับไปกัน
บุก
เอา
ไป
ไปเขาฆ่าจิมไว้แล้วหอด
ตั้งเขาเลย
มาเนี่ยมาเนี่ย
ไปนี่บ่ได้
ต่อทิ้ง
มาไปต่อมา โอ้หมาห้องคืออยู่นี่สี่ตัว
มันลายเดินเขากินตัว
ฟรี ฟรี ฟรีให้ดูแล้ว
ไม่
ต่อบ่ได้เลยหมาก
ตัวนั้น
ฟรีดูนั่นแหละ
ไปกลางตัวนึง
ต่อไม่ได้
ก็ต้อง
เจอตัวเดียวนะ
กินอีก ไปทอด
ไปเขียวเขาเขียวเขา
ไปฝั่งนู้นดูไปฝั่งนู้นนะ
ตายแล้ว
เอก
ไปทอด
เขาได้ของเขายังบ่ทันได้เสียไปอยู่ ไป จะกินจะกินมา
กิน
ไป
ทีละสอง
ที่ถือ
ได้เขาแล้วเอาลูก
ไป
เอ้ย ทีละตัวเนี่ยตู้ทีละตัวอะ
จะกินเลยจะกินเลย
อย่าโกงนะอย่าโกงนะ
โหด
ไป
กิน
โซ่ตัวนี้
เขาฮอด
ตาย
ที่เก้าหรอคือสิบ
ไปไม่ได้
กิน กิน
หนึ่งสองสาม
อ้าวหาย
โอ้ย
เข้าเลยเข้า
โอ้ย
แล้วโอ้ยเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ฉีดเขา
ยัง
สามอะไรยังไง
ยังงงอยู่เลย
โอ้
ว่าแล้วมันต้องขยับตัวนี้
เดี๋ยวเบิ้งเขาเนี่ย
ตัวนี้ยังได้อีกจัง
ไปไวมาไว เจอมวยนอก
คิดแง่หัวหน้า มันแม่นถือขาแล้วจังโอ้
ไล่ไป
ต้องคุย
ไล่ไปเลย
ตั้งกันเลย
บอกด้วยที่ตัวไหน
ตัวนี้ มันขึ้นตัวนี้ไปเสร็จแล้ว
เปิดดากแล้ววะงั้นเนี่ย ว่าถ้าพี่ก็เปิดด้วยกันไว้
ของ
อย่าบ่สิแง่เด้อ
เนี่ยใส่เด็ก
ยังงงส่วน
ไปขึ้นไปเบิ่ง ของ
เปิดคอยพอฮอต
ต่อบ่ได้เลยมา ย่างคอยแท้ละมันก็ยังปกปกไปเลย
ย่านย่าน ย่าน
มันก็ยังปกปกไปเลย
ฮอต
ไปแล้ว สองอย่างเดียว ผมก็จำไม่ได้ ได้ตัวเดียว
ถึงมาได้ไหมได้ไหม
สองนี่นั่น
ของเนี่ยนะ
นี่ได้ตัวเนี่ยตัวเดียว
เออ
สองหมดละ
สองสามพูดเลยฮะนะ
เดินตัวไหนล่ะ
สอง
ท่านก็เดินเนี่ยแล้วเขากินกัน
แล้วเอ้ย
ร้อนเลยละร้อนเลยละ
โอ้ก็เดินตัวนี้กันไป
เดินไปเลยตรงนั้นน่ะ
อย่างมาอย่างมารถ
ตัวนี้แหละ
เออ
มีตัวเดียวเดินตัวไหน ปากทองไม่ได้เลย
มาคุดเนาะ
เดินมาโง่ๆตรงนี้เดินโง่ๆเลยได้โดนสองโดนสามทีเดียว
อย่าเฝ้านะใจเย็นๆเอาไปอุดที่โต
หนึ่งสองนะหนึ่งสอง
เอารถสองสองไปมันมีหมากยัง
โอ้ยตัวเดียวก็บ่แห้งเด้อ
เอาว่าจะกินขึ้นสับหาเว้ย เอา
จบไหน <laughs> ยังไม่จบ ยังไม่จบ
เข้าฮอต
จบ
เอา
อุดอุดอุด
ตาเนี่ยมันจบ
ไอ้แน่ก็หยิบเดินเลยแล้วเขากิน
ขึ้นหนักกว่าเดิมอยู่นะ
ผมก็นับดีป่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะ
ไปเนี่ย
ขาโอ้ขาบ่ได้อีกโอ
โอ้้
ไปฮอต
นี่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 
เข้าฮอต
โอ้ยจะขอหลาย
โอ
โอ้
้
ยวุ้นย่อยซื้อได้บ่เนาะ
เอาเล่นไป
นี่ ไปแก้มาดูแก้มาดูโอ้ตาย
สั่งมาก็มันถึงนะจานเออ
ไป นั่งสติมาใหม่แล้วหันตึกสามห้องโอ้ยรถ
ไป เรียนหมาไว้
เอาคิดแล้วเดินสองตา
แล้วยานถึกสาวไง เอ้ย
ก็น่าถือเราถ้าได้เปิดดัก
ไป ไป
ไม่จับแล้ว
ไป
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 เอาได้บัตร
ไป
เอาได้บัตรเอาดูแล้ว ดูแล้วเอาเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
จับแล้วมือ
ครูติลา
อย่าอย่าอย่า
เตรียมแล้ว
ไปดิ
ไป ดักไว้ก่อนแล้วไปสิให้มาไว้
ไป
เอาออกเป็นไรกินฟรีหรือเปล่า
โอ้บ่มีดอกของพี่
นี่
มา สักกันไว้เบิดแล้วนะ
เอาลองดู
กินฟรีนี่
กินอีก
กิน
กินด้วย
โอ้คือไปกินดูเถอะวะ
กินอีก
กิน
กินด้วย
ไป
ไป
ไป ยังใส่ไปเลย กินตัวนั้นมาแทรกกินเนี่ย
มันซีเรียส
แทรกกินเนี่ยบอกก่อน
เป็นทางไหนมาปั่นบ่ซีเรียส
คืนนั้นมาแทรกอีกคือ เอากักสามเลยเอาสองตัว
จางก็ไม่ได้อีก
อย่างไหนอย่างนี้เหรอ
จางก็ไม่ได้อีก
กักนี่
เออ นี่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 
เออหมาเขาแก้ได้อยู่
มานี่มานี่เอานี่เลย
หมาเขาแก้ได้อยู่ไหม กิน
ไป
แก้ไหน
ไปฮอด
ไป
เขากินก่อน เขากินอีกเทื่อนึง
ได้หอดอยู่
จะเอาอะไรมาฮอต
โอ้ม
ไป
ยังไม่ได้อีก
กิน
มาค้าก่อนมาค้า
ไป
หักขา
ไม่โอกาสเลยวะ
เออเอานี่กิน
แล้วก็กินตัว
เออ
ฮอตเขาก็เลยเสียตัวหนึงเอาเสียก็เสียเอา
เอาเสีย
เสียแล้วเขาจะตายเหมือนเดิม
ก็ไม่เสียไม่
จะเห็นนะฮอต
เสียไม่มีเลย
ขาดไป
เห็นเส้นเดียวก็ตายเหมือนเดิมฮอต
กิน
อ้าวทำไงให้
เห็นนะฮอตแล้วเอ้ยสำเร็จ
โอ้ยนอนเลย
ขาฮอตจังไหนวะขาฮอตจังไหนวะ
ให้โอกาสน้อย
ขามันตบนี่
อ้าว
ให้โอกาสน้อย
ลบอ๋อลบ
เอาฮอตลบแล้ว
ลบจะไหนเขาจะให้กินอ่ะ
โอ้ตายแล้ว
เอาให้กินเลย
หนึ่งสอง
เบิดอีกคือเก่าโอ
โอ้ยเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
้
ได้
สู้ได้อยู่
แพ้กูเลย
เอาต่อยเขาอีกเหรอ่ะโอ้ยแน่นอน
แก้มันได้แล้วแก้มือได้ เอา
ตายไปแล้ว
ช่วงใบเถอะเนาะบาด
เสียฟรี มาเลย
มามุมนี้อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว สูตรใดเนาะบาด
เอาเลยต่อเลย
ตัวไหนล่ะมันรถมันมีของต่อแล้ว กินไปกินฟรีเนาะ
ว่าแล้ว
เอามาแล้วกู
เชื่อใครไม่เชื่อเชื่อคนแพ้ จบ
ตามเอ้ย
นี่นี่
โอ้โหเร็วมากเลย ปั๊บปั๊บ
โอ้ย ตามาตาเรียอีกแล้ว
เอาว่าไงโค้ช แก้ไงโค้ช
เบิดคำสิแก่แล้ว
นี่ ต้องไปถึงมือตลอดเลยนี้
เฮ้ยอย่านั่นเด้อถือน้ำมึงกลับบ้านมาถือ
เอาว่าแล้วรถ ว่าถ้าได้เศร้าอยู่ที่เยอะเลยเอาละ เขาแก่เขาแก่
โอ้ลุกลุก ว่า
เดี๋ยว
โอ้
เสีย
ลุก
ยเนาะ
ค่าน้ำหลายเว้ย
จะ เอาหมดทุกตัวเลยเหรอ
เอาเบิดเอาไป เบิดเอาไปเบิดเอาไป ทานฟุกเนาะ
กินตรงนี้ตัว
โอ้ย
โอ้ยังได้กินน้ำเขาอยู่เว้ย
เราไม่ให้โอกาสจริงๆกินน้มก็ได้แล้วก็กินกลับวันนี้ก็ยังได้เลย
ยังได้กินน้ำเขาอยู่เว้ยเอาได้กินอยู่เอาให้โอกาสแล้ว
ให้โอกาส
ให้โอกาสแล้วเขาฮอตเขาฮอตได้เขาฮอตแล้ว
เขาว่า โอ้ บอกว่าเศร้าแต่โดดๆถูกปะ
เออได้เห็นแล้วฮอตอยู่
เสียชื่อค่ายที่ไหนแล้ว
เดี๋ยวเวลาเขาถิ่มไปซื้อ
เอาดีๆเด้อมึง
บอกเลยบอกเลย บอกเลย
เดี๋ยวคุณ
เฮ้ยเสียกาไปเลยบอก
จะไปไว้หลายสาม ยืนเลยเปลี่ยนเลยยาน
หมดตาเดียว
สามแล้วโอ้ยางสองตาเบิดตายางแล้วอะไรวันที่มาแก้มือเขา
ลูกซักว่าน่ะโตกันไหม
เดี๋ยว
วันที่มาแก้มือเขา
นี่เหรอ
ได้ยังสามได้ยัง
ขึ้นติดตามเดิน
บอกว่าเอามาฐานมาฐานมาฐานต่อทิ้งเลย
อันเลยแม่สามอันแล้วแม่ โอ้ยแล้ว
ลูก
บุญตามมาแต่เรื่อยแล้ว
กินแม่เว้ยคู่เขาเนี่ยแม่
โดนสามป่ะเนี่ย
เดินกันไปมันจะหู้ยังไม่ถึง
ยางตัวไหน ยางขึ้นมาใส่
นี่
ยังไม่ถึง
ท่านได้ถือครับ
ได้สามหรอกได้แค่สอง
ไปลุกหนีโอ้
ร้อยเรียบร้อย
แก้หน่อยดิแก้หน่อย
ย
เอออะไรวะ
มาอย่างดี
ตา
เบิ่งละครถอดเนี่ยแวนมึงไง
ย
เออ
น่ะ
ใส่จักบาทเนี่ยนะ
กิน ไป
อย่าให้อกต้องร้าย
เพราะถ้าได้พ่อเคิงหน้าที่อยู่เลย
ดอกที่หายเลย
อย่าให้อกต้องร้าย
มาอีกแล้วฝั่งมาอีกแล้ว
เดินไปสองตาเบิ
อย่าให้อกต้องร้าย
ดตาเดินเลยนี่ ต่อตัวนี้
ต่อเลยโดนหรือเปล่า
ตัวนั้นแหละที่แพ้
โดนมองไหน
เมื่อกี้กับจอตัวนั้นแหละ
บัวถือสองขึ้นบ่ล่ะสองขึ้นสามบ่นั่น
โดน
อยากทอเอาตูดไว้ก่อน
ก็ตัดออกกำลังออกวันที่ตัวอีกเงี้ย
โอ
ขึ้นไปก็โดน้อีก ว่าเรื่องแปลงเขาเนี่ย
หนี ไป
ฟังได้ชนะอยู่ฟังนั้น
เอาต่อเขาแล้วนะ
ไป
ไม่ต่อก็ได้ไม่ต่อก็ได้เข้าฮอต
ได้แล้วไปแล้ว
เอ้ยมันเจ
โอ้เขาขาแตกเลย
เอาไปก่อน
จ่อไว้ก่อน
แก้ไว้ก่อน
สุดพด
โอ้ยเขา
อนุมาออกมา
ไม่หยังนี่
อนุออกมา
เดี๋ยวจะไม่ได้เข้าฮอตนะ
เดี๋ยวจะไม่ได้เข้าฮอตนะ
เออเขาไปก่อน
เอาอยู่
ไปจ่อไว้ก่อนจ่อไว้ก่อน
จอไปก่อนจอไปก่อน
เออออกมาตรงนั้น
ไปจ่อไว้ก่อนเอาโถ่
จ่อไว้ก่อนสุด จอสุดจอ
ขนาดต้มเขาประมาณนี่อยู่คนเดียว ตัวเจ้าของสามคนต้องไปถือสามอีก
กินไม่เลย
กินเลย
อยากหายหลายกับเล็กๆน้อยๆ
หนีบ่ได้วะ
เอาขึ้นตัวอะไรมา
หนีบ่ออกวะ
กินไม่ได้
ไอ้ยี่เมื่อกี้ออกแล้ว
ปึ๊บ กินปึ๊บ
กินก็ไม่ได้ด้วย หายแล้วทีนี้
ขึ้นก็ได้
กลัวเสีย อันนั้น เสียลูกไม่วะว่าลูก
เข้าฮอตก็บ่ได้
บ่ได้เดี๋ยวนี้เขา
ได้เขาฮอตเยอะเนี่ยได้
เขา
ฮอดก็
เขาฮอต
บ่ได้
บ่ได้เดี๋ยวเขาขาได้
เยอะ ได้เขาฮอตเขาฮอตเยอะ
เห็นบ่เขาปึ๊บเขาก็
ไม่เอา
ได้เห็นยังไง
ไม่โอกาสเลยวะ
เนี่ยตัวนั้นเหลือตัว
ให้โอกาส
ไก่
สุดท้ายแล้ว
น้อย
ไหมไก่ไหมไก่ไหมอย่าเห็นยังไง
เหลือตัวสุดท้ายแล้ว
แกไม่เนี่ย
เอา
อ้าว
อย่างอีก
ได้แล้วถ้าจะเข้าฮอตก็
ได้แล้วถ้าเขาหลุดมาหนีมันก็ออกบ่ได้
ได้อยู่
เอาได้เขาฮอต
ได้เข้าฮอตแล้ว
เออมันวะ
เอาแค่ได้เข้าฮอตก็พอแล้ว
สู้ได้สู้ได้
ได้อยู่
ฆ่าได้น่ะฆ่าได้น่ะ โอ้
เออได้เขาฮอตเนาะชนะ
ภูมิใจแล้วนะ
5-3 5-3ชนะแล้วโอ้โห
เดี๋ยวมันหยิบตายย่ำเลยนี่ตัวเลี้ยงนี่
จะตายจะฆ่าฮอตแล้วเนี่ย
โอ้ยถ้าเป็นจิตโดนกันเนาะมาไม่เปรียบ
โอ้ยเห็นได้คิดเนี่ย เล่นก็ได้คิดเลยเว้ย ไอ้ข้าไอ้ข้า
เพื่ออะไรเนี่ย
ฟรีแล้วน่ะฟรีแล้วน่ะ โอ้จะเอาอยู่เป็นเนี่ย5-3
นี่ฮอตนี้
มุมเลยเหรอตาเดียวก็พอ ถอยไปนะถอยไปโน่นถอยลงบนล่างโน่น
เรียบร้อย
ไอ้สู้ได้อยู่เอานั่นแหละตาย
แล้วนะนะ
นี่ก็ได้
เออ
กิน
เฮ้ย
มึงทำไมไม่ยึดตากลางไว้
โอ้ย
เอ้ย
เรียนเฮียนหน่อยมึงเรียนยังไง
ตาย
เห็นแก่กินเห็นแก่กิน
ไป
การจะให้มายึดสายกลางไว้เมื่อกี้เนี่ย
เห็นแก่กินเหรอ
ไปจับกินเขาซะ
ไปมาแพ้เลยว่ะ
เห็นแก่กินเหรอเห็นแก่กินเหรอ
จับกินเลย
โอ้ยตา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 ย
ดีเลยเนี่ย
นาเข้านาเข้า